His creativity is definitely without comparison,
ก็นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่เรา ขึ้นรถบัสมาจะที่ part ที่9 นะคะนี่อะไรวะ
and he will be more than ready to take us towards rapture.
เอ๊ะตะปู เฮ้ย part ที่10นะครับ
It will be 1,000 years of darkness as I take my place with the mortals.
งงอะอ๋อนี่มีตะปู มีตะปูว่าน่าจะ เป็นสำหรับเล่นอะไรเฉยๆนะไม่น่าจะมี part เพราะว่า
They will learn to take judgment seriously,
น่าจะจบ
and Lucius will be there with me.
แล้วนะคะไอพ่อเรานี่ก็ที่เราขึ้นรถบัสไปที่ไหน
My son, the Dark Prince,
ไม่รู้นะคะเบียร์จริงๆนะไม่มีอะไรทำ
the little Antichrist.
เด็กน้อยเหงา น่าจะให้เป็น quest สำหรับหญิงก็ได้เพราะเราถืออย่างนี้ไม่มีใครสนใจนะเห็นไหมมันก็นั่งเฉยๆกัน เลยไม่มีอะไรครับ <laughs> เจ อยากจะลองท่าที่5จังเลยนะลองดูสิ
Seems like a double kill.
ท่าที่5ใช้กับคนไม่ได้นะลองท่าที่4ดิ อ๋อให้ดูรู้สึกผวานะคะสำหรับ อะไรต่างๆนะ ชื่ออะไรไม่รู้นะใส่เข้าไป
Are you all right, son?
อ๋อรู้เป็นไงบ้างเดี๋ยวใช่โอเคไม่มีอะไร อ๋อผมไม่เป็นไรหรอกคุณลุงเอาไว้ยิง ยิงผิดดิอ๋อมันสนใจเพิ่งสนใจฉันเหรอ ฉันยิงมาตั้งนานแล้วไม่มีใครสนใจ
Seems like a double kill.
สนใจเด็กบ้าง เนี่ย ค่ะ เอาหมด เก็บก่อน มันยังไม่รู้เลยว่าใครตายบ้าง ยิงแม่ง นี่ <laughs> เหงาพ่อผมเหงา เออผมเหงาผมเหงา
Seems like a double kill.
แล้วเป็นคิวพ่ออยู่ไปก็ขวางโลกขวางผม พ่อตายซะเลย <laughs> โอ้ขำ ขำ
My bad.
เฮ้ย
Be a triple kill?
ไอ้นี่มันทำไมยิงไม่ได้วะ อ๋อไอ้นี่มันยิงอ๋อเรารู้แล้วว่าเราทำไงนะ ไม่มีทาง ระเบิดของสารเคมีลูกซองช็อกกัน ระเบิดนะ อ๋อมันไม่ให้ใครมันไม่ให้เรายุ่งกับไอ้คนนี้คนขับอยู่แล้วนะคะ คนขับน่าจะฆ่าไม่ได้นะคะ เอาแค่เนี้ยจบแค่เนี้ยพ่อตายจักเดียวเดียวเนี่ย ก็คือเหมือนกับให้หญิงเล่นหรือเปล่านะไม่ใช่หญิงอะไรเล่นนะ ก็จะถ้าเหอะค่ะโอเคนะครับจบจบจบนะคะจบจบตอนนี้เกมหรือแชท2ก็น่าจะจบนะคะไม่มีต่อนะคะเรื่องส่วนที่ค่าวิจัยแล้วก็บิงใหญ่เรียบร้อยนะคะ แชทจบแล้วก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ